โอเคครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ สิบห้าจุดสาม นะครับเขาว่า ขดลวดวงกลมที่มีพื้นที่หน้าตัด หกสิบ ตารางเซนติเมตรนี่คือ A นะครับแต่ให้ระวัง เขาให้มาในหน่วยตารางเซนนะจะต้องเปลี่ยนเป็นตารางเมตรนะครับถ้านักเรียนต้องหา ต้องการหา ค่าในหน่วย เอส ไอ นะครับแล้วก็มีขดลวดพันอยู่จำนวนหกร้อยรอบนี่ก็คือ N และมีกระแสไฟฟ้าผ่านหนึ่งแอมแปร์นี่คือ I วางไว้ในสนามแม่เหล็กที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งเทสลานี่คือ B นะครับจงหาโมเมนต์สูงสุดนะ การที่โมเมนต์มันจะมีค่ามากที่สุดเนี่ยนะครับเดี๋ยวนะก่อนหนึ่งครูตั้งสมการมาก่อนนะครับเป็น m เท่ากับ เอ็น เอ บี ไอ นะครับ นา B cos theta นะครับ cos theta ที่เรามาดูเงื่อนไขนะครับโจทย์ต้องการให้ได้โมเมนต์ตัวนี้มากสุดนะฉะนั้นการที่โมเมนต์จะมากสุดไอ้เจ้าค่า cos ตัวนี้นะครับ มันจะต้องมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมครับ หรือ cos ที่เท่ากับหนึ่งก็คือ cos cos ศูนย์องศานั่นเองนะครับแสดงว่าระนาบของพื้นที่นะครับ มัน ขนานกับสนามแม่เหล็กนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราแทนค่าเข้าไปเนาะสมการก็จะเหลือเป็น เอ็น เอ บี ไอ นะครับ เอ็น เอ บี ไอ เท่ากับ นะ N หกร้อยนะครับ A ในส่วนนี้นะครับให้นักเรียนเปลี่ยนจาก ตารางเซนไปเป็นตารางเมตรนะครับหกสิบตารางเซน นะเปลี่ยนเป็นเป็น เปลี่ยนไปเป็นตารางเมตรนะครับ มันก็ได้เป็นหกสิบคูณสิบยกกำลังลบสองเนาะแล้วก็เอาคำอุปสรรคตัวนี้มายกกำลังสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะได้เท่ากับ หกสิบคูณสิบยกกำลังลบสี่ ตารางเมตรนะครับเสร็จแล้วก็มาแทนครับเป็นหกสิบคูณสิบยกกำลังลบสี่แล้วก็คูณกับ b คือหนึ่ง i คือหนึ่ง โอเคนะ เสร็จแล้วนะครับก้อนหน้าก็ได้เป็น สามหมื่นหกพัน นะครับคูณสิบยกกำลังลบสี่ คำตอบก็จะเป็น สามจุดหก นิวตันเมตรนั่นเองครับ โอเคนะต่อไปเราไปดูข้อที่สองนะครับ เขาว่าขดลวดตัวนำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพื้นที่สิบตารางเซนนี่คือ A นะครับระวังให้มาในหน่วยตารางเซนอีกแล้ว เมื่อกี้ให้สังเกตนะครับการที่เราจะเปลี่ยนหน่วยจาก ตารางเซนไปเป็นตารางเมตรเนี่ยให้คูณสิบยกกำลัง ลบสี่เลยโอเคไหมนะครับ ฉะนั้นในส่วนนี้นะครับสิบตารางเซนมันก็คือ สิบคูณสิบยกกำลังลบสี่ตารางเมตรนั่นเองนะครับ วางอยู่ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กขนาด เท่ากับห้าเทสลานี่คือ B นะครับ จำนวนขดลวดเท่ากับสี่ร้อยนี่คือ N จงหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบคือ M นั่นเอง ที่เกิดเมื่อระนาบขดลวดทำมุมหกสิบองศากับทิศทางของสนามแม่เหล็กนะครับในส่วนนี้ก็ตรงกับนิยามเนาะนะครับเพราะมุมที่ใช้จะต้องเป็นมุมระหว่างระนาบขดลวด กับทิศของสนามแม่เหล็กอันนี้ถูกแล้วนะครับอันนี้เป็นมุมเซตา โดยที่กำหนดให้กระแสเท่ากับหกนะครับนี่คือ I นะหกแอมป์ไป โอเคครับตั้งสมการมาเลยเป็น m เท่ากับ มีอยู่สมการเดียวนะครับ m เท่ากับ นา b นะครับ นา b cos หกสิบนะครับเสร็จแล้วแทนเข้าไปนะ n ก็คือสี่ร้อยนะครับ a ก็คือ สิบคูณสิบยกกำลังลบ สี่นะครับ b ก็คือ ห้า i ก็คือหกนะครับ cos หกสิบก็คือหนึ่งส่วนสอง โอเคนะครับ ในส่วนนี้คิดเลขออกมานะครับจะได้เป็น หกพัน นะ หกพัน ไม่ใช่ หกพัน สี่ หกหมื่น นะครับคูณสิบยกกำลังลบสี่นะครับ หรือ หกหมื่น ตัวนี้มันก็คือมันก็คือหก อ่ามันก็คือหกคูณสิบยกกำลังสี่ใช่ไหมครับสิบกำลังสี่ก็ตัดกับสิบกำลังลบสี่มันก็จะเหลือหกนั่นเอง ตอบหก นิวตันเมตรนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามนะครับ ขดลวดวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลางแปดเซนติเมตรนะแปดเซนติเมตรจำนวนสิบสองรอบนี่คือ n มีกระแสไฟฟ้าผ่านห้าแอมแปร์ นี่คือ I วางอยู่ในสนามแม่เหล็ก ศูนย์จุดหก เทสลานี่ก็คือ B นะครับจงหากอไก่ โมเมนต์ที่มากที่สุดของขดลวดนะครับนั่นก็คือ M นะ หาได้จากนา B cos เซตานะครับเหมือนเดิมครับการที่โมเมนต์มันจะมีค่า มากที่สุดก็ต่อเมื่อไอ้เจ้า cos ตัวนี้ นะมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งนั่นเองนะครับ นี้สมการมันก็จะเหลือเป็นนา B นะครับนา B เฉยๆนะครับเสร็จแล้วก็แทนค่าเข้าไปนะ เอ่อ n ก็คือสิบสองนะครับแต่ในส่วนของ a a ส่วนนี้เขาให้มาเป็น ค่ารัศมีเอ้ยไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นักเรียนจะมันเป็น วงกลมด้วยเนาะนะครับฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางต้องการหารัศมีก็ สี่เซนเนาะเพราะเราต้องใช้ค่า รัศมีตัวนี้ไปหาพื้นที่วงกลมนะครับ พื้นที่วงกลมนั้นก็คือ สี่ โทษทีครับมันจะเป็น พาย r ยกกำลังสองเนาะเสร็จแล้วนักเรียนลองแทน a ตัวนี้นะครับ a ตัวนี้นะ เป็น พาย r ยกกำลังสองดูนะครับครูแทนเข้าไปเลยนะครับ พายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะ r ก็คือ เอ่อ สี่เซนนะครับแต่สี่เซนตัวนี้ต้องเป็นสี่คูณสิบยกกำลัง ลบสองเนาะเปลี่ยนไปเป็นเมตรนะครับ โอเค แล้วอย่าลืมมันเป็น r กำลังสองนะครับแสดงว่า เดี๋ยวนะ แสดงว่าครูต้องเอานะครับ รัศมีสี่เซนตัวนี้มายกกำลังสองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้หน้าตาออกมา ประมาณนี้นะแล้วก็คูณกับ b ก็คือ ศูนย์จุดหก แล้วก็คูณกับ i นั่นก็คือห้านะครับ เดี๋ยวเราเช็คตัวเลขนะครับ n สิบสอง a ก็คือ pi r กำลังสอง pi คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ r กำลังสองก็คือสี่คูณสิบกำลังลบสองทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็คูณกับ b ก็คือ ศูนย์จุดหก นะแล้วก็คูณกับ i นั่นก็คือห้า สุดท้ายถ้าคิดเลขออกมานะครับในส่วนนี้ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย แปด โดยประมาณนะครับคูณกับสิบยกกำลังลบสี่ หรือเราอาจจะตอบโดยการเลื่อน ทศนิยมมาด้านหน้านะครับนะ ก็จะตอบเป็น ศูนย์จุด หนึ่งแปด นิวตันเมตรครับ โอเคต่อไปไปดูขอไข่ครับขอไข่เขาให้หานะครับมุมระหว่าง ระนาบของขดลวดกับสนามแม่เหล็ก ที่มีโมเมนต์เป็นครึ่งหนึ่งของโมเมนต์สูงสุดนะครับ โดยที่ให้หามุมเซตาตรงนี้นะครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยให้เงื่อนไขมานะครับว่าโมเมนต์ตัวนี้จะต้องมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของค่า max นะครับ นี่ก็คือเงื่อนไขที่เขาให้มานะครับจากเงื่อนไขในส่วนนี้นะครับเราจะมา หาค่ามุม ต่อนะ โดยการที่เราก็แทนไอ้เจ้า m ตัวนี้นะครับเป็นสมการ นาบีนะครับนาบี cos เซตานะครับจากมันเท่ากับ m max m max ก็คือ นาบีนะครับนาบี นาบีเฉยๆใช่ไหมครับเพราะการที่จะ max สุดได้นะครับโมเมนต์จะมากสุดได้ก็ต่อเมื่อค่า cos เป็นหนึ่งฉะนั้นสมการมันก็จะเหลือเท่านี้เหมือนกับข้อที่ผ่านมาที่เราทำเลยนะครับแล้วก็หารสองนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนักเรียนก็ตัดนะครับตัดนาบีออกไปมันก็จะเหลือเป็น cos เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เสร็จแล้วตามตารางตรีโกณนะครับค่าเซตาตัวนี้ จะเป็นเท่าไหร่ครับ cos เซตาเท่ากับหนึ่งส่วนสองแสดงว่า cos ตัวนี้ก็คือ cos ของมุม หกสิบ นั่นเองครับ อ่ะคำตอบก็จะประมาณนี้ครับ